วันนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะมาทำเมนูกุ้งให้ทานนะคะ อันนี้กุ้งสดๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาทำอาหารให้ทานกันนะคะวันนี้นะคะจะทำข้าวผัดกุ้งนะคะเพื่อนๆ อุปกรณ์ของเราก็คือกุ้งสดนะคะ แล้วก็ไข่ไก่นะคะเพื่อนๆ อันนี้เราตีไว้นะคะ แล้วก็มีแครอทนะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ข้าวผัดกุ้งนะคะ อันนี้นะคะเราทอดน้ำมันให้เหลืองนิดนึงนะคะ เราก็จะมาใส่ไข่ไก่กันเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ใส่กุ้งเข้าไปเลยนะคะ แครอทใส่ไปได้เลยนะคะเพื่อนๆ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ กุ้งไม่ต้องให้เขาสุกมากนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปผัดกับข้าวแล้วก็ เราก็เอาข้าวใส่ได้เลยนะคะเพื่อนๆ ขอปรุงรสก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลก่อนนะคะเพื่อนๆ โรยโรยทั่วๆ น้ำตาล แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ ซอสปรุงรส กุ้งเราไม่ต้องผัดสุกมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาผัดกับข้าว เดี๋ยวเขาก็จะสุกเองนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวกุ้งเขาจะเหนียวนะคะ เพราะฉะนั้นเรา ขั้นตอนแรกเราอย่าเพิ่งผัดสุกมาก เราผัดแป๊บนึงเราก็เอาข้าวลงนะคะ เดี๋ยวกุ้งเขาสุกมันจะทำให้กุ้งเหนียวนะคะ จะไม่กรอบอร่อยนะคะ คลุกเคล้าไปกับข้าวได้เลย ใกล้สุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ต้นหอมลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ แค่นี้เราก็ปิดไฟได้เลย แค่นี้ข้าวผัดเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ใครจะมาทานข้าวผัดกันบ้างนะคะ นี่เลยข้าวผัดกุ้งนะคะเพื่อนๆ มาทานข้าวผัดกุ้งกันนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ มาทานกันค่ะร้อนๆเลยค่ะ